Audio Jungle.
ที่สำนักงานเทศบาลตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์คณะอนุกรรมการประเมินสิ่งแวดล้อมที่ 3 จังหวัดพิษณุโลกกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยมีนายสรรเพชรอินทพันธ์ประธานคณะอนุกรรมการนายชาตรีชัยวงศ์ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมผู้ช่วยศาสตราจารย์จรูญสารินคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยนเรศวรนางสาวธีรตาใจมาท้องถิ่นอำเภอเมืองสุโขทัยพร้อมอนุกรรมการลงพื้นที่ประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนโดยมีนายประวิตร ฉัตรศรีสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลชนแดนกล่าวต้อนรับนายชาตรีชัยวงศ์ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมเผยว่าสำนักงานสิ่งแวดล้อมที่ 3 พิษณุโลกได้ร่วมกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร่วมกันประเมินเทศบาลที่สมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมเมืองยั่งยืนโดยมีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด 5 จังหวัดได้แก่จังหวัดตากพิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์และเพชรบูรณ์โดยคณะอนุกรรมการจะตรวจประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนใน 4 องค์ประกอบคือเมืองอยู่ดีคนมีสุขสิ่งแวดล้อมยั่งยืนเทศบาลแห่งการเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ดี